สวัสดีค่ะนะคะหมอวีวิคตอรี่นะคะวันนี้วีจับพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้แล้วนะคะฟังก่อนนะถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านฟังเป็นการ guideline นะคะคำทำนายนะคะ คือคำพยากรณ์ล่วงหน้านะทุกคนเพราะฉะนั้นฟังไว้เพื่อเป็นการทำพลังงานของคุณนะสร้างความเชื่อสร้างมวลพลังงานที่ดีให้กับตัวเองนะคะเนาะแล้วก็นะคะวีจับพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปแล้วนะวันนี้วีได้พลังงานของคนที่ มีการเตรียมตัวนะคะถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะสร้างมิตรภาพใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างความยุติธรรมให้ตัวเองใหม่เพื่อที่จะตัดจบกับอะไรบางอย่างและเข้าสู่ชีวิตที่ต้องสร้างจริงๆนะคะไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาไม่ว่าคุณจะเคยเจอประสบการณ์ใดในชีวิตแต่นี่คือเวลาที่คุณจะต้องเตรียมตัวและก็เตรียมหัวใจเตรียมท่าทีของคุณเพื่อที่จะสตาร์ทในการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณวิรู้สึกว่ามันมีมวลพลังงานบางอย่างที่เข้ามาในตัวของคุณนะคะอาจจะมีเลข number angel อาจจะมีการทำนายซ้ำๆหรือคำพูดเดิมๆอะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของรอเวลานะคะหรือกำลังเจอพายุอยู่อะไรเงี้ยเมื่อคุณเจอช่วงเหล่านั้นอะมาสักพักหนึ่งแล้วอะวิรู้สึกว่าคุณก็โดน การทำพลังงานเนาะอาจจะมีการกดดันทางด้านผู้คนทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณนะคะทำให้คุณอะต้อง ขุดตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณเคยสู้เพื่อชีวิตตัวเองมาแล้วแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเพราะนี่คือการเตรียมตัวเพราะคุณรู้คุณมีประสบการณ์ในการลงสนามมีทั้งผิดพลาดแล้วก็มีทั้งสำเร็จแล้วทั้งซ้ายและขวานะคะแต่ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณมันไม่ได้มีด้านของจิตวิญญาณมาร่วมด้วยเหมือนณขณะเวลานี้ค่ะและพลังงานของคุณดูสิหมายเลข30คุณกำลังจะทวงความยุติธรรมผ่านความจริงของชีวิตที่ไม่ใช่ใครนะคะมารับผิดชอบให้ชีวิตคุณแต่คุณเองที่จะเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่าคุณลงมือที่จะหลายคนอาจจะเรียนโรงเรียนคอร์สหรือคุณคิดที่จะขยายพัฒนาตัวเองพัฒนาธุรกิจอะเพื่อที่ตัวเองได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยอย่างมีมิตรภาพมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อไปรู้สึกว่าคุณเหมือนตื่นทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณในด้านของการที่จะลุกขึ้นมาใช้พลังงานกับผู้คนหลังจากที่คุณอาจจะเบื่อหน่ายนะคะหรือคุณอาจจะแบบสุดท้ายแล้วมันก็เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อคุณได้ปลุกความจริงทางด้านจิตวิญญาณของคุณขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าคุณก็มีความชัดเจนนะคะอยู่ดีเหมือนขุมพลังงานจากไหนก็ไม่รู้นะเข้ามาที่คุณนะคะทำให้คุณได้มีชีวิตใหม่นะอารมณ์แบบว่ามีลมหายใจใหม่มีความ ไม่สั่นไหวไม่สั่นคลอนทางด้านภายในของคุณนะเพราะว่าคุณรู้ดีว่าภายในของคุณมันเป็นอย่างไรนะคะอ่ะถ้าพลังงานของคุณเป็นอย่างนี้นะคะตามที่วีบอกเลยมาดูว่าแล้วพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกนะวีไม่ได้ตั้งหัวข้อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาในหัวข้อในนี้แหละออกไปทำนะคะว่าพี่ไพ่พูดถึงพลังงานใดนะคะ โอเคค่ะพลังงานแรกนะคะเป็นพลังงานแห่ง Five of Cup นะคะสิ่งที่คุณคือคนที่กำลัง สูญเสียความรู้สึกรู้สึกว่าเวลาที่คุณจะไปที่ไหนหรือคุณจะทำอะไรเนี่ยวีรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทำเพราะว่าฉันเก่งนะถ้าเธอไม่ดีขึ้นฉันจะไม่อยู่นะหรืออะไรแต่คุณแค่รู้สึกว่าถ้าคุณอยู่แล้วอ่ะถ้าใกล้มากเกินไปแล้วเขายัง ไม่ใช้ชีวิตอะอารมณ์แบบว่าพ่อแม่รังแกฉันหรือพี่น้องรังแกฉันเพื่อนร่วมงานรังแกฉันถ้ามันเป็นพลังงานแบบนั้นอะวีรู้สึกว่าคุณไม่อยากเป็นแบบนั้นเป็นพลังงานของคนที่คุณแบกผู้คนมาเยอะนะและตอนเนี้ยวีรู้สึกว่าคุณต้องวางเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเสรีภาพคือ เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้แบกนะเป็นเสา ให้ดูอะแต่ไม่ใช่ให้มาพึ่งพิงแต่ให้ดูว่าการที่จะตั้งเป็นคุณที่มั่นคงอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบนี้นะแต่เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยแบบไปทำอะไรให้ใครเยอะแต่ณตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณทำเพื่อตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นทำเพื่อตัวเองเพราะการทำเพื่อตัวเองนั่นคือการเติบโตของคุณค่ะเป็นพลังงานของ Five of Cup ก็คือ มีมวลพลังงานของคนที่จะต้องแบบ เขาเลยนะฉีกเลือดเนื้อตัวเองฉีกความรู้สึกตัวเองที่ไม่อยากเป็นคนใจร้ายหรือว่าไม่อยากเป็นคนใจดีที่ เป็นไปแล้วอ่ะมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะมันไม่เติบโตแบบอย่างแท้จริงนะคะเป็น Five of Cup พลังงานแบบนั้นนะแล้วก็พลังงานของ Page of Wands นะมีการเริ่มต้นใหม่ของ จิตวิญญาณจริงๆค่ะคุณกำลังเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะคะในการงานมี passion กำลังลุกขึ้นมานะคะหลายคนสนใจด้านแฟชั่นมากขึ้นสนใจทางด้านออนไลน์มากขึ้นหรือสนใจทางด้าน อะไรที่มันใหม่ๆในชีวิตของคุณมันอาจจะเคยเก่าของคนอื่นแต่ว่าคุณยังไม่เคยทำคุณก็จะลองไปทำรู้สึกว่าเป็นพลังงานคนที่กำลังปลุกภายในของคุณนะคะให้เคลื่อนภายนอกของคุณนะไปพร้อมๆกันค่ะและ Temperance นะคะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหลายคนอาจจะได้เดินทางหลายคนอาจจะได้ ข่าวสารนะจากทางไกลหรือว่าตัวของคุณเองนั้นก็รู้แล้วแหละว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนถ้าคุณอยากจะเป็นคนใหม่อยากจะได้ชีวิตใหม่ๆคุณก็ต้องเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตใหม่เป็นพลังงานคนที่พร้อมนะคะรับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กำลังจะนำคุณเข้าสู่ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเป็น Temperance ที่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วมาดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมค่ะ Judgment คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมฤดูกาลใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่ของคุณในครั้งเนี่ยมันเริ่มต้นแบบเหมือนเราติดกระดุมถูกเม็ดนะคะเมื่อคุณมีจิตวิญญาณที่ถูกต้องคุณเคลียร์โลกียวิสัยคุณใช้จิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณในการลงมือทำสิ่งต่างๆแม้มันจะช้าหรือว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่คุณอยู่ด้วยลูกของคุณคุณจะมีสังคมของคุณมีแค่คนไม่ต้องเยอะชีวิตของคุณก็มีความสุขได้แล้วคุณก็ขับเคลื่อนตัวเองด้วยพลังงานของคนที่ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณนะคะ Judgment คือคนที่ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณที่ ตื่นรู้ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะแต่ทุกครั้งที่คุณได้เจอประสบการณ์หรือทุกครั้งที่คุณได้ดำเนินชีวิตเนี่ยคุณจะได้ตื่นรู้ในแง่ในหลายๆมุมมากขึ้นได้รู้จักชีวิตของผู้คนมากขึ้นทั้งอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่านะคะเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยและนะคะวีบอกเลยว่าเส้นทางของจักรวาลเปิดแล้วคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ อะไรที่คุณเคยขัดสนอะไรที่คุณเคย อยู่ดีๆมันดาวอยู่ดีมันดิ่งอยู่ดีพลังงานก็มาเกาะอยู่ดีมันก็เหนื่อยเกินไปคือแบบมันมีอะไรมาเล่าหรือให้คุณจะต้องกลายเป็นคนแบบไม่อยากมีอะไรเหมือนคนแบบจะโดนควบคุมอ่ะเหมือนคนกำลังจะโดนควบคุมความคิดอยู่ดีก็กลายเป็นคนที่แบบ แล้วคุณไม่แล้วมันพิเศษตรงที่ตัวของคุณเองอะรู้นะว่ามันมีพลังงานเหล่านั้นแล้วคุณก็บางทีก็แบบแบ่งรับแบ่งสู้ค่ะจนคุณรู้สึกว่าไม่ได้นี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็จะยืดเยื้อแบบเนี้ยไปจนตายอารมณ์ว่าก็จะเทียมเท็จแบบเนี้ยคุณก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ จริงก็ว่าไปตามจริงไม่ก็ว่าไม่ถ้าเหนื่อยแบบนี้แล้วยังเหนื่อยต่อไปก็จะไม่มีวันได้พัฒนาชีวิตตัวเองเป็นคนที่พูดจริงๆกับตัวเองว่าหยุดเหนื่อยและลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาใช้ชีวิตลุกขึ้นมาดูความเป็นจริงถ้าอยากจะหลุดพ้นปัญหาก็ต้องมองหน้ากับปัญหาและสร้างชีวิตที่สามารถนำไปแก้ปัญหาได้ มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นพลังงานของมวลพลังงานของความจริงอะนะคะแล้วก็นะคะเป็น King เป็น Knight of Swords ค่ะกำลังจะมีอะไรเคลื่อนตัวเข้ามาเร็วๆในเร็วๆนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอนะและก็อะไรอีกนะคะ The Tower ว้าว Two of Wands นะคะ เส้นทางของคุณนะคะ The Empress นะคะจะมีคนมาอุปถัมภ์จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเยอะ The Death ชีวิตเก่าๆของคุณจบลงแล้วฤดูกาลเก่าจบลงแล้วกำลังมีการสร้างมวลพลังงานใหม่ๆนะคะมีการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณเพิ่มอีกหลายระดับและเหมือนคุณกำลังจะนำร่างนี้ของคุณออกสู่สนามรบที่แท้จริงรู้สึกว่าครั้งนี้คุณกำลังจะ ได้โชว์ศักยภาพคุณกำลังจะได้รับการอุปถัมภ์หนุนนำนะคะจากเบื้องบนรวมไปถึงคนที่เบื้องบนส่งมาก็คือผู้ใหญ่นะคะหรือเพื่อนๆที่เขามีจิตวิญญาณที่เดียวกันกับคุณเดี๋ยวจะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาฤดูกาลใหม่ของคุณในครั้งนี้ ตัวของคุณเองรับรู้อันนี้วีพูดเลยว่าคุณรู้ด้วยถ้าวีพูดอย่างเงี้ยคุณรู้ว่าวีหมายถึงอะไรแล้วคุณกับวีก็ เหมือนใช้พลังจิตเดียวกันเหมือนมี ผู้ใหญ่ที่ดูแลค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนเดียวกันด้วยนะคะ หรือนะเป็นจริตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคค่ะแล้วมาดู number of God ให้คุณ34นะคะจงมองหาประตูแห่งความบริสุทธิ์จงทำอะไรที่ผู้คนเขาไม่ทำอะเดินทางแคบเนาะ เขาทำอะไรเยอะแล้วก็ให้เขาทำไปนะคะเราก็มูมูมิมิแม่แม่ของเราไปอยากค่อยๆเดินเนาะกินข้าวทีละคำเดินทีละก้าวนะคะชีวิตมันมั่นคงจากการที่ค่อยๆเดินค่อยๆย่างเท้าไปค่ะและ777นะคะจงสู้ไม่ถอยและสู้ทุกทิศทางด้วยใจชื่นชมยินดีนะคะวีเป็นแบบนี้เลยนะตอนนี้แล้วก็พลัง34พลัง777และพลัง88สิทธิอำนาจเงินตาสุดท้ายนะคะชีวิตของคุณฤดูกาลนี้จะจบด้วยเงินทองคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นทางด้านข้าวของเงินทองแต่นั่นก็ไม่ใช่ตัวเลยแต่มันเหมือนแบบว่าแค่มาเป็นของขวัญอีกหนึ่งรูปแบบที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกว่าเนี่ย เจ้าทำดีมันก็ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะตรงไปตรงมาแล้วมันก็มีสันติสุขครอบครองค่ะเป็นพลังงานแบบนั้นเพราะว่าคุณคือคนที่มีอำนาจในด้านของเงินตราที่แท้จริงที่ไม่ใช่ว่ามีเยอะๆแล้วนั่นคืออำนาจไม่แต่คุณสามารถขับเคลื่อนเงินที่อยู่ในตัวของคุณหรือ ทำทุกอย่างกับเงินน่ะด้วยความจริงสัตย์ซื่อที่ไม่ใช่แบบว่ามีเยอะเยอะนั่นคือปริมาณนะคะแต่อำนาจนี่คือการที่เราสามารถบังคับเงินให้ไปในทิศทางที่เราอยากจะใช้จ่ายมันได้ค่ะเป็นพลังงานคนที่รู้ประหยัดรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าอันนี้ควรทำยังไงที่จะไม่ให้ชีวิตของตัวเองเสี่ยงบริหารการเงินส่วนบุคคล เหมือนคุณจะโดนจัดการในเรื่องของการบริหารเงินส่วนบุคคลด้วยและมันก็จะต้องนำไปถึงการบริหารส่วนธุรกิจด้วยนะเพราะฉะนั้นให้คุณเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยนะถ้าใครที่ ยังไม่เคยได้เรียนแต่มันจะมีระบบอยู่ในหัวเราอยู่แล้วแต่ถ้าคุณได้ยินสารก็ไปเรียนเพิ่มลอง search ดูก็ได้นะคะการบริหารการเงินส่วนบุคคลค่ะ โอเคค่ะมาดูข้อพระคัมภีร์ให้กับคนที่ผ่านมาเจอวันนี้กันนะคะอย่ากลัวเลยนะคะอิสยาห์บทที่43ข้อ1ตรัสว่าเพราะเราได้ไถ่เจ้าไว้แล้วเราได้เรียกชื่อเจ้าเจ้าเป็นของเรา เป็นพลังงานคนที่แบบ ชีวิตของคุณวีรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันไม่เหมือนคนอื่นนะในครั้งนี้ เพราะว่าตัวของคุณนะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วแต่คุณเพิ่งจะรู้สึกว่า เนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ confirm ก็หลังจากที่คุณมาเจอคลิปปีนี้แหละหรือก่อนหน้านี้ที่คุณได้สารมาบ้างจากผู้อื่นจากแม่หมอคนอื่นหรือว่าจากโค้ชคนอื่น ถ้ามาเจอวีอีกคนนึงก็นี่คือการยืนยันจากการเริ่มต้นใหม่ที่มาจากเบื้องบนที่ไม่ใช่เราคิดไปเองหรือว่าเราพยายามสร้างพลังงานการเริ่มต้นใหม่มันต่างกันนะคะนี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนทำไม่ใช่เราเป็นคนทำนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเชื่อก็ น้อมรับคำทำนายหรือว่าอาเมนสาธุอัลเลาะห์ได้หมดเลยนะคะเป็นเพราะว่าวีเป็นพวกทะลุศาสนาไปแล้วนะเป็นจักรวาลไปแล้วก็อยู่ร่วมกันได้นะคะเป็นอะไรที่เสรีภาพอย่างแน่นอนแล้วก็สันติค่ะวันนี้ครบถ้วนแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับวีด้วยนะวีเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะสามารถมาปรึกษาผ่านไพ่นะเป็นเปิดไพ่ส่วนตัวได้นะ แอดไลน์ movee22 นะหมอวีนะวันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ